มีแฟนๆช่องเราครับคอมเมนต์กันมาว่าอยากให้พี่นำ ยามาฮ่า MT-09 YAMT มารีวิวขับขี่ใช้งานในเมืองให้ดูหน่อยครับเพราะว่าอยากรู้ว่า feeling นั้นเป็นอย่างไรครับแน่นอนละเราก็เลยจัดไปครับตามคำเรียกร้องของแฟนๆครับด้วยการนำรถคันนี้นะครับมาขับขี่เดินทางเข้าเมืองเลยฮะเรียกว่าจัดเต็มๆฟิลให้เลยแล้วก็มีบทสรุป 3 เรื่องครับมาฝากทุกคนครับรับรองว่าดูแล้วคุณจะเข้าใจรถคันนี้อย่างแน่นอนแล้วรถคันนี้เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองจริงหรือไม่ครับเดี๋ยวไปดูครับรับรองว่าจบรู้เรื่องแน่นอนครับ หลังจากที่รับรถคันนี้ที่ยามาฮ่าบางนาครับผมก็ได้ใช้เวลากับเจ้า MT09 YAMT เนี่ยอย่างเต็มที่เรียกว่าร่วมๆ100 กิโลเมตรนะอย่างแรกเลยที่อยากจะตอกย้ำอีกครั้งคือรถคันนี้นั้นผ่านการดีไซน์มาอย่างยอดเยี่ยมครับเขาใช้ main frame Delta Box อลูมิเนียมแบบ die-cast ครับแล้วก็ประสานกับตัว swing arm นะครับแล้วก็จุดยึดเครื่องยนต์ที่มีความลงตัวมากๆครับความสูงเบาะเนี่ยอยู่ที่ 825 มิลลิเมตรครับแล้วก็ช่วงแฮนด์ของเขานะกว้าง 820 มิลครับน้ำหนักของตัวรถ 194 กิโลกรัมเนี่ยบอกเลยว่าสรีระต่างๆที่คำนวณมาแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเดินทางในช่วงการจราจรหนาแน่นเนี่ยความคล่องตัวก็ไม่ได้ลดน้อยไปจาก MT09 YAMT คันนี้ครับเรื่องการควบคุมการใช้งานในเมืองครับโดยรวมแล้วถือว่าดีจริงๆครับมาถึงประเด็นที่2ครับนั่นก็คือเรื่องของขุมพลังนั่นเองฮะเขาใช้เครื่องยนต์ CP3 890 cc แรงม้านี่ให้มาล้นๆถึง 119 แรงม้าเลยครับขี่แล้วรู้สึกเลยว่ามันดุมันเร้าใจมากๆครับใน gen นี้ฮะเวอร์ชันนี้ยามาฮ่าเขามีการ mapping ระบบต่างๆโดยเฉพาะการใส่ระบบอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเข้ามาเนี่ยทำให้ MT09 เนี่ยยังมี feeling ความเร้าใจอยู่แต่ความกระโชกโฮกฮากก็ถูกปรับให้ smooth มากขึ้นครับก็เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองมากขึ้นนั่นเองนะการที่รถนั้นมีโหมดที่เป็น MT ให้เลือกครับแล้วก็สามารถเข้าไปใช้ Setting Mode ที่เขาทำมาจากโรงงานไม่ว่าจะเป็นโหมด Sport นะครับ Street Rain แล้วก็ยังมี Custom อีก 2 อันเนี่ยหลักๆแล้วนะการใช้งานในเมืองนะพบว่าโหมด Street ครับเหมาะสมมากๆครับเพราะว่าการ mapping แล้วก็ setting ของระบบช่วยเหลือต่างๆนั้นมีความพอดีแล้วสำหรับการใช้งานในจราจรหนาแน่นแบบนี้ ฟังก์ชันช่วยเหลือที่เขาให้มามากมาย ระบบที่ใช้บ่อยที่สุดเลยสำหรับการใช้งานในเมืองก็คือระบบ ABS แบบ 2 Channel แล้วก็ TCS นั่นเอง Traction Control ที่บางทีเราไปเจอสภาพจราจรที่มีทางลื่นนะครับหรือว่าการที่ต้องเบรกกระทันหัน MT09 เขาก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมีประสิทธิภาพสูงมากๆครับถือว่าพอเหมาะพอดีแล้วครับส่วนระบบที่เหลือนะว่าจะเป็นเรื่องของ Anti Lift นะครับ Slide Control อะไรต่างๆนั้นก็น่าจะเหมาะสำหรับการขับขี่ออกทริปที่เราเจอโค้งเจออะไรต่างๆช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้ หรือว่าการช่วยกันเร่งในช่วงเราวิ่งทางไกลเนี่ยรถจะมีระบบช่วยป้องกันอาการล้อยกนะครับไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับก็มาถึงประเด็นที่ 3 ครับ ระบบ YAMT Yamaha Automate Manual Transmission ครับหลักการง่ายๆเลยนะก็คือ Yamaha เขามีระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำงานกับกลไกที่จะช่วยให้เราขี่รถได้โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์ไม่มีก้านคลัตช์และก็ไม่มีคันเกียร์มาให้ครับซึ่งรถก็จะใช้ระบบในการกำคลัตช์ให้เรานะครับแล้วก็เข้าเกียร์ได้แบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองครับมีรายละเอียดเล็กน้อยก็คือการเลือกใช้โหมด AT นะครับก็ยังสามารถไปกดปุ่มโหมดเพื่อเลือก D แล้วก็ D พัทได้ในการขับขี่ในเมืองเนี่ยผมก็ไปเลือก D พลัสนะครับเพื่อจะปล่อยให้รถนั้นทำงานระบบ automatic เต็มที่เลย ซึ่งก็พบว่าเหมาะมากๆสำหรับการใช้งานในเมืองครับ D พลัสการขับเคลื่อน AT นั้นเราสามารถ snapshot นะครับก็คือการ shift up shift down ได้แบบ real time เลยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่ารอบมันได้แล้วแต่เกียร์ยังไม่เปลี่ยนนะครับอยากจะ shift เองก็ทำได้ ซึ่งตรงนี้ก็ดีมากๆครับขับขี่แบบ AT ล้วนๆเลยนะในหลายช่วงประมาณ 90%ของการทดสอบครั้งนี้ตัว MT09 นั้นเขาก็มีความฉลาดนะครับในการเลือกเกียร์ให้เราอย่างเหมาะสมกับรอบเครื่องยนต์ที่เราใช้อยู่ขณะนั้นจริงๆครับผมอันนี้ถือว่า work มากๆผมมีข้อสังเกตเลยคือเรื่อง feeling นะครับการเข้าเกียร์หนึ่งจะมีเสียงค่อนข้างแรงทีเดียวครับปักเลยนะหลังจากนั้นก็จะ up เกียร์ไปอย่าง smooth มากขึ้นนะครับ ส่วนการ change down ก็จะมีเสียงเกียร์ให้รู้สึกได้ ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันครับ เนื่องจากบางทีเราไม่ได้ดูหน้าจอใช่ไหมว่าเลขเกียร์มันเปลี่ยนมา แต่ว่า feeling ของการเปลี่ยนเกียร์มัน up ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยช่วยให้เรารู้ว่าเราอยู่เกียร์ไหนนะครับ เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เขาทำออกมาแล้วมัน cover การใช้งาน cover feeling การขับขี่ บทสรุปของ feeling การใช้ระบบ YAMT ครับ ผมเองก็ขี่ MT09 มาทุก gen เลยครับ แล้วก็อยากรู้ว่า YAMT นั้นให้การตอบสนองได้ดีใกล้เคียงกับตัวที่เป็น manual ไหมนะ ก็ถือว่าใกล้เคียงมากๆครับ แถมยังเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องพะวงกับการกำคลัตช์แล้วก็การเข้าเกียร์นั่นเองครับ ถ้า gen ต่อไปมีการพัฒนามากขึ้นเนี่ยความ smooth ของการเข้าก็จะดีมากขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอนนะ ผมให้คะแนนไป 9 เต็ม 10 เลยครับสำหรับการใช้ระบบ AT ล้วนๆในการขับขี่เข้าเมืองครับ เอาละราคาของ MT09 YAMT ครับก็อยู่ที่ 519,000 บาทครับก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วครับสมรรถนะและก็เทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยให้การเป็นรถสมรรถนะสูงของ MT09 เนี่ย smooth ในการใช้งานมากขึ้นเป็นมิตรต่อผู้ขับขี่มากขึ้นนะครับถ้าคุณเป็นนักขับขี่บิ๊กไบค์ที่มีประสบการณ์ประมาณหนึ่งแล้วก็จะสามารถสนุกไปกับรถคันนี้ได้อย่างแน่นอนครับ cover ทั้งขับขี่ใช้ทำงานในเมืองไปท่องเที่ยวออกทริปหรือไปลง track บ้างบางครั้งเนี่ยคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ครับเอาละสำหรับครั้งนี้ก็ถือว่าครบถ้วนครับสำหรับ feeling ของ MT09 สำหรับคนที่อยากดู full review นะครับสามารถไป search ดูได้ทั้งการเขียนในเว็บไซต์แล้วก็ทางช่อง YouTube ที่เราทำไว้ full review ทุกๆประเด็นครับไปดูเพิ่มเติมได้ตรงนั้นครับส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับผม